โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Fortune Mouse นะครับผมในหน้าค่ายของ betflixVip นะครับผม มากันครับวันนี้นะครับมาจัด Fortune Mouse กันครับไปครับเราจะ bet กันที่เท่าไหร่ดี เริ่มที่สองร้อยแล้วกันครับทุน หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะหรือว่า หมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับพอดีมีเศษในบัญชีเท่านี้ครับน้องๆมันก็เลยเท่านี้เอ้าแล้วมาถึงก้อนโตเลยครับโอ้โห สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะอังเปากับถั่วน้อยของเรานะ ขยับเลยดีกว่านะ มันไม่สะใจนะต้อง bet ละห้าร้อยนะ ไปครับ รุยครับรุยห้าร้อยครับ ไปครับ ไปครับ ห้าร้อยครับ สามร้อยนะห้าร้อยนะ อืม แล้วโดดเลยไหม เอ้าโดดครับสวยครับผมขอตัวแพงๆไปเลยก็ดีนะครับ ขอตัวแพงๆไปเลยก็ดีนะอุ๊ยวายมาขอตัวแพงหน่อยโอ้โหส้มไม่รู้แพงป่ะไม่แพงนะครับเสียดายนะ สองพันห้าเองอ่ะ ห้าเท่านะห้าห้ายี่ห้าเนาะ โหเสียดายอ่ะไม่แพง ไปกันต่อเนื่องครับผม ลุยครับห้าร้อยครับ อืม ดูดเหรอ Fortune Mouse ปกตินายไม่ดูดเรานะนายให้เราตลอดเลยนะ จะค่อยๆเล่นขยับ bet นะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะเจอสามพันครับจอนี้ มาอีกสามพันครับโอ้โหตัวเดิมเลยนะเรียงสลับฝั่งกันนั่นเองแล้วมีวายมาตรงกลางแบบนี้ได้ห้าร้อยตัวไม่แพงนะส้มนี่ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วโอ้ยได้เท่าไหร่เนี่ยห้าพันครับอังเปานะ อังเปาแถวหนึ่งอังเปาก็แพงอยู่ครับ พันห้านะครับ ลุ้นกันครับเจ้าหนูนี่ผมไม่อะไรมากผมอยากให้มันโดดแล้วก็เข้าตัวแพงๆแค่นั้นเองห้าร้อยนะนี่คือไม่อะไรมากใช่ไหม จริงๆก็อะไรมากอยู่ครับแต่ตัวแพงเนาะ ก็ยากเหมือนกันครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่ก็แจกดีเหมือนกันครับเกมนี้นะจ่ายดีด้วยนะครับ อุ๊ยมาพันหนึ่งครับ ก็ยังทรงๆอยู่กับทุนเรานะครับ ห้าร้อย อือหือ อือหืออือหือแล้วโดดไหมครับโดดด้วยครับมาครับ โอ้ไม่มีอะไร ประทัดไหมยังไม่ประทัดนะครับ เงินไหมเงินก็ได้นะยังไม่ไม่เอาส้มอ่ะขออย่างอื่นเถอะ อยากได้แบบสามแถวเต็มๆนะเงินไหม แล้วเป็นเงินมาครับก้อนโตมาครับผมตัวแพงอยู่ครับประมาณหมื่นกว่าหมื่นห้าประมาณนี้ หมื่นห้านี่ไงครับบอกแล้วว่าหมื่นห้าเกมนี้ผมเล่นบ่อยนะก็เลยจำได้นะครับ มาลาครับสามหมื่นครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับตอนนี้มี สามสิบเค แล้วครับบวกมา สิบห้าเค นะ ก็ใครสนใจเล่น Fortune Mouse แตกโหดๆนี้ก็ใต้คลิปเลยนะครับ ไปครับ มาครับ สามพันครับ มาครับผม พันห้านะ เท่าไหร่วะ สามพัน อุ้ย นี่อะไรเนี่ย ค้างเหรอ มา reload ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ก็เล่นต่อได้เลยครับ พอดีเน็ตผมอาจจะ down จะอาจจะ drop อะไรประมาณเนี้ย ไปครับ turbo auto กันเลยครับ ห้าร้อยนะนะ ขอเถื่อนๆได้ไหมจ๊ะ ก็ยังทรงๆอยู่ที่กำไรเท่าหนึ่งครับ ก็ยังไม่พอใจมากเท่าไหร่ครับ อยากจะได้มากกว่านี้ฮะ ห้าร้อยครับ เออ แล้วโดดไหมครับ โอ้ไม่โดดนะ รอบนี้ไม่โดดนะ รอบนี้แค่เบ่งเฉยๆเบ่งนะ เบ่งไม่โดดเฉยเลยนะฮะ จ่ายหน่อยสิวะ ไม่จ่ายเลยเฮ้ย ห้าร้อย ดูดลงไปเท่าทุนเดิมไม่เอาแล้วนะ ต้องกำไรนะ ผมจะไม่ยอมขาดทุนแล้วนะ มาครับ โอ้โห ยังทรงๆอยู่เลยนะ ยังทรงๆอยู่กับทุนเราอยู่เลยนะครับ มีวายมา ก้อนโตไปครับจังหวะนี้มันหมื่นหนึ่งนะฮะ เฮ้ยหมื่นกว่าเหรอหมื่นห้าเหรออ๋อหมื่นห้านะอังเปาหมื่นห้า อ๋ออังเปาสองแถวนะครับ อะไรอะ reload อีกเหรอเป็นอีกเหรอ เน็ตผมนะเน็ตผมนะ เน็ตไม่ดีนะฮะ ไปกันต่อครับ bet ห้าพันแล้วกันหัวร้อน หัวร้อนจะเลิกละขอสักทีสองที ทีสองทีสามที แล้วตัวจีนมาครับ กี่เท่าครับเนี่ย อุ้ยแสนหนึ่งครับ นี่ไงด้วยความหัวร้อนผมครับ หลุดอยู่นั่นนะ หลุดอยู่นั่นโดนไปทีนะครับผม โอ้โห บวกแล้วนะครับผม โอเค ผมเลิกเลยดีกว่านะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ